สรยุทธ แฮปปี้ ทีมงานเซอร์ไพรส์กลางรายการฉลองวันเกิดอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่าง สรยุทธสุทัศนจินดา โดยเราจะเห็นว่าเขาทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวที่ดีมาโดยตลอด มีแฟนข่าวชื่นชอบและติดตามทั้งรุ่นเล็กไปถึงรุ่นใหญ่เลยล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า เป็นวันเกิดของพี่สรยุทธอายุครบ ห้าสิบหก ปี งานนี้รายการข่าวรวมตัวจัดเซอร์ไพรส์ให้พี่สรยุทธหอบเค้กสองก้อนมาให้พร้อมร้องเพลงและอวยพรวันเกิด โดยทางด้านไบรท์พิชยทันได้โพสต์ภาพคู่พร้อมเผยข้อความว่า Happy Birthday พี่ยุทธค่ะมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะรักพี่ยุทธค่ะ ต่อมาก็มีคลิปน่ารักๆนาทีเซอร์ไพรส์วันเกิด ในขณะที่พี่สรยุทธได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมสรยุทธ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด พร้อมข้อความอีโมจิยิ้มแฟนคลับต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดต่อจำนวนมาก